แล้วแล้วพี่น้องต้มฉับชายสารลุงสบายดีมาพ่อกระเ่บบาวน้อยสาวลุงมืนนงม่อนี้สาวลุงฉัมาเห็ดต้มฉับชายนอ้องต้มฉับชายเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่เาวน้อยสาวลุงเดอ้อเป็นกำลังใจเหตุคลิปต่อไปเนาะ บถิ่มบป่าเบาหน่อยสาลรุงเดอ้ออ้าวไปเบิ่งก็เลยว่ามีอย่างแน่ต้มจับชายเนาะหมูสามชั้นจะลุ่งล่างแล้วก็ซอยเรียบร้อยหมูสามชั้นเห็ดหอมล่างแล้วก็แซน้์ประกาศข่าวประกาศข่าวพี่น้องกระลำขึ้นใช่ขึ้นใช่ ประกาศนาพี่น้องประกาศนาหัวอช็เท้าพี่น้องกระเทียมเจียวตะรุ่งเผ็ดกระเทียมสับไว้เรียบร้อยเนาะกระรุ่งทีมาหั่นหัวอช็เท้าก่อนเนาะหัวอช็เท้าหั่นแนวนี่หัวอช็เท้านี่เพิ่มน้ำหวานน้ำนัวนะพี่น้องต้องหั่นเฉี่ยงแนวนี่แล้วแต่ผู้ใดมักใหญ่มักน้อยเนาะ ตอนใหญ่ตอนน้อย ประกาศข่าวพักนี้แล้วแต่ด้ยมักเนะาะมักหลายมักหน่อยเพราะว่าต้มฉับชายนี่เน้นพักาะอะรุ่งกระสืซอยไว้ก่อนซอยพักหน่นพักว้า ไปเมนกะลัทันกลางเลยพักแจะไักพักมักพักพักหน่อยพักหลายแล้วจะผู้ใดมักใส่พักอย่างนี้นะ ปอากาศนาลุงหันสามมต้นสันหันสองต้นยาวหันสาม รักนน่มนเนารี่เนาะเพรื่องคั่หอมพ <c oughs> ักหลายเลยพี่นออ้องตะกควมหมักตัว,วาันแกงใส่พักหลายเนาะพี่น้องเนาะเน้นพักหลายต้มสับสายเน้นพัก จะลุงกะหันเรียบร้อยแล้วจะไปพักไว้ก่อนจะลุงมกระข้างหม้อไว้เรียบร้อยใส่น้ำมันเดี๋ยวสิเจียวกระเทียมให้มันหอมซะกะ่อนเนาะเจียวกระเทียม,มหอมก่อน เดี๋ยวกระเทียมให้มันหอมกระเทียมเริ่มหอมแล้วเอาหมูสามสั้นลงไปพัดหมูจนกว่ามันซุก ็เริ่มซุปแล้ว่นงนี่ก็เริ่มสุกเดี๋ยวสั่งจะเอาพักลงพักนี่คอยอาณ์พี่น้องเพราะว่าพักมันไหลมันหยุบแล้วเขาก็เอาลงใหม่มันหยุบแล้วก็เอาลงไม่คอยเอาลงเนี่ย ปะผม่มีน้ำแต่เพิ่มท่าน้ำเลยนะพี่น้องาะลุงเนี่ยโบได้เพิ่มน้ำเพราะว่าเดี๋ยวน้ำพักก็ออกมาพักสะลุ่งเอาใส่ไม่พี่น้องพักหลายขนาดสะลุงที่ใส่น้ำตาลน้ำตาลบบใส่หลายก็ได้พี่น้องเพราะว่าพักหนี่งก็หวานละใส่น้ำตาล ซีอิ้วขาวซีอิ้วขาวซอสปรุงรสฟ้าเขียวทนะี่เนาะซอสปรุงรสฟ้าเขียวไอเพิ่มน้ำมันหอยทนะี่เนาะน้ำมันหอย อันี่คนเนาะอู้คนระยาดกว่าพี่น้องผักเต็มเลยกินผักเพื่อสุขภาพขึ้นช่ายพี่น้องขึ้นช่ายเพิ่มความหอมผักขึ้นช่ายนี่คือ น้ำพักเริ่มออกค้นไปเรื่อยๆพกักหยุกน้ำพักเริ่มออก สลุงก็เอาลงหม้อเรียบร้อยต่มฉับสายสลุงไม่ใชเติมน้ำเนาะเติมน้ำมันมันกวนพักเพราะว่าเราสิได้ต้มไว้โดนไม่พักมันเปื่อยหมูมันเปื่ปอยเนาะประมาณห้าสิบนาทีต้มไว้ห้าสิบนาทใีใส่เห็ดหอมใส่เห็ดหอมเนาะ แล้วลซเซรุ่มชิเซิ์เพิ่มเสี้ยวดำเนาะเพิ่มเสี้ยวดำี๋ยวชิต้มไว้ก่อนเนาะจะรุ่มชิต้มไว้ประมาณห้าสิบนาทีเนาะ พี่น้องมึงต้มฉับสายชะลุมสีสันเป็นตะแซบบ่พี่น้องพักก็เริ่มเปื่อยเริ่มซุกละเปื่อยละเริ่มหอมแล้วพีกก่น้องมันอายน่นอกควนนะพี่น้องอยางมัวมัวเนยเป็นตะแซบว่พี่น้องต้มฉับสายชะลุงเริ่มหอมแล้วห่าก็จักน้อยนะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วพี่น้องต้มฉับชายสารลุงไปจากไหนไปตะแซบบอ้อมพี่น้องพักเปื่อยละปตะแซบบสสุกเรียบลอยแล้วต้มฉับชายขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิงมาชมเบาวน้อยสาวลุงมาเป็นกำลังใจให้บัวทิมบัวปานะ่าเนาะขอบใจต่างประเทศต่างแดนฟังไทยฟังลาบบ้านใกล้เงินเคียงขอบใจเบอร์สุขสุขคน เอาไปพ่อกัดคลิปหนานาะบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ